สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีดห้าเล่มนะคะ เพิ่งช่าง ช่างเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะคะ มาดูความยาวของมีดแต่ละเล่มกันนะคะ มาดูเล่มที่หนึ่งค่ะ เป็นแลมโบ้นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบจุดสาม นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ สันหนาอยู่ที่ ห้า มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ งานหนักๆลุยได้เลยนะคะ มีทั้งร้านเราทดสอบให้ทุกเล่มรีวิวจากมีดจริงนะคะ สินค้าตรงปกนะคะ ตัวนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เล่มที่สองค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ เล่มที่สามค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ ด้ามโชว์ลายไม้ งานหนักๆลุยได้เลยนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ เสียงดังฟังชัดไหมคะ ฟังแม่ค้ารีวิวทันหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ทันคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เล่มที่สี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสอง ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมของมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ เล่มที่สาม เล่มสุดท้ายนะคะ โทษทีค่ะ เล่มที่ห้านะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนา หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดห้า นะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่แดงนะคะ ยาวรวมของมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทหรือ add LINE หรือโทรสายตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ ฟังแม่ค้ารีวิวทันหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ทันคอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่า add LINE หรือโทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube และไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านค่ะ